เอาละฮะกลับสวัสดีคุณลูกค้าทุกคนนะฮะกลับมาเจอกับผมกรเพชรยนต์อีกแล้วนะครับผมใครกำลังอยากได้ Isuzu D-Max นะฮะที่เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า นะครับผมนี่สี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้เข้ามาแล้วนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นโฉมปี สิบหก นะครับมาพร้อมกับเลขไมล์เนี่ยเพียงแค่ หกหมื่นหกพัน กว่าโลนะครับผมเนี่ยได้เป็นสี่ประตูยกสูง Hi-Rider ด้วยนะครับผมมาพร้อมเกียร์ออโต้อีกต่างหากนะครับเลขไมล์ต้องบอกเลยว่าอย่างน้อยเลยนะครับเพียงแค่ หกหมื่นหกพัน กว่าโลเท่านั้นเองนะครับลูกค้าได้ยินไม่ผิดแน่นอนนะครับผมตั้งขายอยู่เพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าออปชั่นเนี่ยไม่ได้ให้มาเยอะอะไรมากมายนะครับแต่ก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับออกไปพร้อมใช้งานได้เลยนะครับบางทีพ่อค้าแม่ขายหรือว่าอยากจะซื้อไปเป็นรถประจำตำแหน่งรถประจำบริษัทรถใช้งานนะครับก็คันนี้เหมาะเลยนะครับผมออปชั่นเป็นยังไงภายนอกภายในเป็นยังไงนะครับตามผมไปเลย เอาละฮะแล้วตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับเจ้า Isuzu D-Max นะฮะตัว หนึ่งจุดเก้า แซด นะครับตัวนี้เป็นตัวสี่ประตู Hi-Rider หรือว่าตัวสี่ประตูยกสูงนั่นเองนะครับมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะครับผมรุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าคนที่กำลังหาอยู่นะครับนี่ห้ามพลาดเลยโฉมปี สิบหก ราคาไม่แรงด้วยนะครับผมได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับตัวนี้ออปชั่นก็ครบเลยนะครับจัดหนักจัดเต็มอยู่เหมือนกันนะครับผมก่อนที่จะพาไปดูรถรอบคันนะครับผมจะพาลูกค้ามาดูสเปครถแบบละเอียดละเอียดกันก่อนเลยนี่นะครับให้ดูตัวใบ used car ก่อนเลยนะครับตัวนี้ราคาตั้งขายใน ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับตัว หนึ่งจุดเก้า แซด นะครับผมโฉมปี สิบหก เลขไมล์ หกหมื่นหกพันเจ็ดร้อย กว่าโลนะครับอันนี้รถเดิมๆนะฮะไม่เคยมีประวัติการชนหนักจมน้ำย้อมแมวเนี่ยไม่มีแน่นอนนะครับผมการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็มาของออปชั่นนะครับที่ให้มาเยอะพอสมควรเลยนะครับอย่างไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะฮะแล้วก็ตัวโคมไฟหน้าของเขาจะเป็นโคมดำด้วยภายในเห็นไหมอาจจะเป็นโคมภายในแบบสีดำนะฮะพร้อมไฟ daytime อยู่ด้านล่างนะครับตัวนี้เลยนะครับผมไฟเลี้ยวอยู่ด้านบนนะครับไฟตัดหมอกมีเป็นติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับมีคิ้วโครเมียมตัวนี้ด้วยนะครับผมกระจังหน้าของเขาก็เป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับรถตัวนี้เป็นสี silver metallic นะครับหรือว่าสีบรอนซ์เงินนั่นเองนะครับผมนี่ลักษณะด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลยนะฮะส่วนด้านข้างนะครับตัวนี้ให้ดูตัวล้อแม็กกันก่อนนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะครับสีบรอนซ์เงินนะครับตัวนี้ก็เป็นแม็กขอบสิบแปดนะครับด้านหน้าเป็นดิสเบรกด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกนะครับโฉมนี้นะครับแล้วก็ในตัวโครงสร้างเนี่ยพาแวะดูสักนิดนึงนะครับเห็นไหมฮะ ยังไม่มีคราบสนิมคราบแบบว่ารอยชงรอยเชื่อมอะไรเลยนะครับรถเดิมๆนะครับเนี่ยรอยอาร์คต่างๆต้องเป็นอย่างนี้นะครับรถเดิมๆต้องไม่มีรอยเชื่อมนะครับจะมีแต่รอยอาร์คนะครับผมจากโรงงานเลยนะครับมันดูง่ายๆดูออกอยู่แล้วนะครับผมนี่พาแวะดูด้วยนะครับในส่วนของตัวด้านข้างนะฮะมีโลโก้ Hi-Rider หรือว่าตัวโลโก้ของรุ่นที่เป็นยกสูงนั่นเองนะครับตัวกระจกหูช้างนะครับมีไฟเลี้ยวติดมาให้นะครับกระจกหูช้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะ ตัวบันไดข้างนะครับตัวซ้ายขวาเนี่ยบันไดข้างตัวสูงมันต้องมีอยู่แล้วนะครับในส่วนของตัวเบ้ารองมือจับประตูนะครับเป็นโครเมียมนะครับผมรุ่นนี้เบ้ารองมือจับเป็นโครเมียมนะฮะตัว Z นะครับนี่ด้านหลังให้ดูด้วยนะครับเป็นดรัมเบรกนะฮะอ่าเป็นล้อแม็กดรัมเบรกนะครับผมตัวนี้ยางเป็นยางปี สองพันสิบเก้า นะครับผมอ่ายังหนาอยู่ใช้ได้อยู่นะครับยังหนาปักเลยนะครับนี่ให้ดูใกล้ๆนะครับอ่านะครับปักเลยนะครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับอันนี้เหมือนว่าจอดตรงนี้จะจอดเหมือนจะแคบไปหน่อยนะครับไม่รู้ว่าจะจะมองเห็นมุมกว้างๆนี้ไหมนะครับผมอ่าให้ดูตัวกระบะไอตัวด้านหลังก่อนดีกว่านะครับอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ใช้สอย นะครับของเขานะครับในตัวของตัวกระบะนะครับผมบางทีซื้อไปขนของขนคนพ่อค้าแม่ขายก็ออกไปออกทำหากินได้ครับเพราะว่าราคาคันนี้มันดูราคาแบบจับต้องได้นะได้สี่ประตูยกสูงราคาห้าเก้าเก้านะครับเนี่ยกันทรงกันสาดก็มีติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับภายใน นะฮะนี่เปิดให้ดูด้วยนะครับรุ่นนี้นะครับยังเป็นเบาะผ้านะยังไม่ใช่เบาะหนังนะครับผมนะยังเป็นเบาะผ้าอยู่แอร์หลังไม่มีนะครับพักแขนมีอะไรบ้างดูสิอ่าพักแขนก็เป็น standard ปกตินะไม่มีอะไรมากมายนะครับแผงประตูก็จะเป็นโทนดำตัดด้วยสีบรอนซ์เงินนะครับผมแบบนี้เลยเป็นคิ้วสีบรอนซ์เงินนะฮะอ่าส่วนด้านหน้านะครับมาดูด้านหน้ากันบ้าง นะ ด้านหน้าอันนี้นะครับรุ่นนี้ออปชันเนี่ยมันไม่ค่อยเยอะมากนะครับแต่ก็พอใช้งานได้เลยนะครับผมพวงมาลัย multifunction ไม่มีนะหน้าจอไม่มีกล้องมองหลังไม่มีนะครับแต่ว่าตัววิทยุตรงนี้นะครับก็เป็นวิทยุมัลติมีเดียนะครับผมเชื่อมต่อบลูทูธได้ไหมรุ่นนี้บอกเลยว่าเชื่อมต่อบลูทูธไม่ได้ นะครับผมเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวเกรดเริ่มต้นนะอ่าแอร์ก็เป็นแอร์ปกตินะครับแต่ว่าที่ออโต้คือเกียร์นะครับรุ่นนี้เกียร์สามารถปรับเป็นเกียร์ธรรมดาได้นะครับ change เกียร์อะไรเองได้หมดเลย นะครับผมอ่าลักษณะภายในก็จะประมาณนี้นะครับก็เรียบง่ายไม่มีอะไรนะครับคือคันนี้นะครับที่ราคาไม่แรงเพราะว่ามันเน้นใช้งานไงอ่าออกไปเนี่ยเน้นใช้งานทั่วไปเลยนะครับถ้าจะให้ออปชั่นมันเยอะกว่านี้ก็อาจจะต้องหนีไปเล่นพวกตัว Prestige หรือว่าตัว สามจุดศูนย์ แซด อะไรเงี้ยครับผมอ่าแต่ว่าเกิดคนที่เน้นใช้งานหรือว่าต้องการเครื่องยนต์ที่มันประหยัดน้ำมันก็ต้องเล่น หนึ่งจุดเก้า ตัวนี้แหละครับผมอ่าก็เป็นทางเลือกหนึ่งเดียวที่ลูกค้าเล่นกันเยอะมากก็บอกว่า Isuzu D-Max เนี่ยตัว หนึ่งจุดเก้า เนี่ยที่ที่โชว์รูมของเราเนี่ยก็ต้องบอกว่าขายดีเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับรองมาก็จะเป็นตัว สามจุดศูนย์ นะครับหรือว่าตัว Prestige อะไรเงี้ยมันก็จะมันก็จะแล้วแต่ว่าลูกค้าเขาต้องการเล่นรุ่นไหนเกรดไหนกันนะครับผมทีนี้ครับในส่วนตัวเครื่องยนต์ห้องเครื่องเป็นยังไงครับไม่เสียเวลาผมพาดูด้วยเลยครับผม สำหรับคันนี้นะครับมาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ ดี ดี ไอ นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ซีซี นะครับหรือว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี ตามชื่อรุ่นเลยนะครับผมอ่าเป็นเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับตัวนี้นะครับก็จะได้ในเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองที่ค่อนข้างจะอยู่ใน rate ที่ประหยัดเลยทีเดียวนะครับเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับตัวนี้มันมีเทอร์โบนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะอืดนะครับผม หนึ่งพันเก้าร้อย ก็จริงแต่เขามีตัวระบบเทอร์โบนะครับมาช่วยเร่งนะครับตัวรอบแรงบิดแรงม้านะครับผมในการใช้งานเนี่ยครอบคลุมอยู่แล้วนะครับใช้งานต่างจังหวัดขึ้นเขาลงเขาก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรครับสำหรับตัว หนึ่งจุดเก้า คันนี้นะครับเรื่องของโครงสร้างต่างๆก็คงเดิมอยู่แล้วนะครับผมเนี่ยพาดูใกล้ๆนะครับฝากระโปรงเดิมๆนะฮะไม่เคยมีรอยถอดรอยไขนะครับผมอ่าโครงสร้างต่างๆดูกริบมากนะครับคันนี้รถสภาพดีมากเลยนะครับผมเลขไมล์น้อยด้วยรถปีสิบหกใช้ไปแค่ หกหมื่นกว่าโลนะครับไม่รู้จะน้อยไปไหนนะครับผมอ่า เอ บี เอส นะครับมีอยู่แล้วนะครับผมความปลอดภัยครบถ้วนนะครับคันนี้นะครับห้องเครื่องดูกริบกับเลยนะครับผมทุกอย่างดูคลีนหมดนะครับคันนี้ประวัติดีไม่เคยมีประวัติเสียนะครับไม่เคยมีชนจมน้ำย้อมแมวนะครับถ้าออกไปแล้วพบว่าผมโกหกเอารถมาคืนเลยยืนให้ด่าด้วยซ้ำนะครับผมอ่ากล้าการันตีกันขนาดนี้เลยนะครับไม่รู้ว่าจะซื้อมาทำไมนะครับรถที่ ซื้อมาแล้วมันไม่เดิมมันไม่อะไรเนี่ยมันก็เสียชื่อเปล่าๆนะครับผมอยากให้ลูกค้าไว้วางใจได้เลยนะครับหรือว่าลูกค้าท่านใดนะครับผมอยากจะเข้ามาดูด้วยตัวเองนะครับมาทุกวันนะครับหรือว่าอาจจะเป็นคันอื่นก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นรุ่นนี้นะครับสนใจรุ่นอื่นก็เข้ามาดูได้นะครับเราจะอยู่ที่กรุงเทพนะครับผมอยู่ที่แยกมีนบุรีเลยนะครับถนนเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะครับแขวงเขตมีนบุรีนะครับของเราจะเป็นโชว์รูมรถมือสองเพชรยนต์นะครับผมเปิดให้บริการทุกวันนะครับวันหยุดราชการราชการเขาอยากหยุดช่างเขานะครับเราไม่หยุดนะครับผมเราเปิดทุกวันนะครับพบกับสำหรับโชว์รูมเพชรยนต์ของเรานะครับรถเรามีเนี่ยอันนี้เป็นโซนรถกระบะนะครับผมแล้ววันนี้พอดีผมเจอรุ่นนี้พอดีนะครับผมเห็นไมล์น้อยนะครับแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วยเผื่อใครกำลังมองหาอยู่นะครับ แล้วก็ได้เป็นสี่ประตูแล้วก็ได้เป็นตัว Highliner ด้วยหรือว่าตัวยกสูงนั่นเองนะครับสนใจก็อย่างผมแจ้งราคาไปเลยนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับติดต่อกรเพชรยนต์ได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ห้า สอง สอง หก เจ็ด ศูนย์ นะครับเบอร์นี้เบอร์เดียว add ไลน์ได้ด้วยนะครับผมแล้วก่อนจากกันไปวันนี้นะครับผมก็ฝากคุณลูกค้านะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะให้กรเพชรยนต์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะครับต่อไปเรื่อยๆนะฮะแล้วโอกาสหน้านะครับผมจะกลับมาในรถรุ่นไหนอีกนะครับผมคอยติดตามไว้เลยกดกระดิ่งเอาไว้นะฮะจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของกรเพชรยนต์นะครับผมอาจจะมีรุ่นที่คุณลูกค้ากำลังมองหาอยู่ก็ได้นะครับผมแต่วันนี้นะฮะต้องขอตัวลาคุณลูกค้าไปก่อนนะฮะแล้วโอกาสหน้าเจอผมใหม่ในรุ่นต่อไปนะครับวันนี้ลาไปกับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Z นะฮะ Cab โฟร์ สี่ประตู High Rider นะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ